สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
รายงานว่าทางฝ่ายกัมพูชาครับก็ได้มีการดัดแปลงที่มั่นและมีการเพิ่มเติมกำลังในพื้นที่หลักประกอบไปด้วยปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายช่องโดนเอา ช่องขานม้าช่องตาเท่าสัตโสมและภูผีนะครับโดยมีการเพิ่มเติมกำลังเข้ามาทดแทนกำลังที่สูญเสียในแต่ละพื้นที่ครับ พี่น้องประชาชนและก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับเข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือศบทก.ประจำวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับในช่วงต้นจะเป็นการแถลงโดยภาษาไทยแล้วก็จะเป็นการสรุปโดยภาษาอังกฤษในภายหลังนะครับ So once again, welcome to the press conference of the Ad hoc Center of Thailand Cambodia border situation. We'll give the presentation in Thai first, followed by the English language summary afterwards. ในส่วนของประเด็นแรกที่อยากจะขอชี้แจงให้พี่น้องประชาชนรับทราบครับก็คือในเรื่องของสถานการณ์ในภาพรวมบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็ปรากฏในส่วนที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือทั้งสองฝ่ายก็ยังมีการ วางกำลังในพื้นที่ในที่มั่นของตนเองนะครับไม่มีการเคลื่อนไหว ที่มีนัยสำคัญครับทั้งนี้ก็มีรายงานว่าทางฝ่ายกัมพูชาครับก็ได้มีการดัดแปลงที่มั่นและมีการเพิ่มเติมกำลังในพื้นที่หลักประกอบไปด้วยปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายช่องโดนเอา ช่องขานม้าช่องตาเท่าสัตโสมและภูผีนะครับโดยมีการเพิ่มเติมกำลังเข้ามาทดแทนกำลังที่สูญเสียในแต่ละพื้นที่ครับเป็นข้อบ่งชี้ได้ว่าทางฝ่ายกัมพูชานั้นได้รับการสูญเสียเป็นจำนวนมากครับ ประเด็นที่2ก็ในเรื่องของการปฏิบัติต่อเฉลยศึกนะครับซึ่งปรากฏเป็นข่าว มากมายเลยทีเดียวในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าในปัจจุบันนั้นเราก็ได้มีการควบคุมตัวเฉลยศึกจำนวน 20 นายนะครับแล้วก็ได้ส่งกลับไปแล้ว 2 นายเนื่องจากว่า 2 นายนั้นได้ป่วยบาดเจ็บแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือป่วยทางจิตนะครับ ก็ คงเหลือในปัจจุบันก็คือเพียง 18 นายที่อยู่ในการควบคุมตัวของฝ่ายไทยครับก็อยากจะเรียนให้ทราบว่านะครับอันนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาได้มีการส่งคำร้องไปยังสำนัก ข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ OHCHR นะครับโดยกล่าวหาว่าฝ่ายไทยนั้น ได้ควบคุมตัวทหารกัมพูชาซึ่งผิดกฎหมายระหว่างประเทศถือว่าเป็นความพยายามที่บิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิงนะครับอันนี้ฝ่ายไทยนั้นประณามในเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารต่างๆของทางฝ่ายกัมพูชาในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งอยากจะชี้แจงให้เรื่องให้ทุกท่านได้ทราบว่าทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวทั้งหมดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเชลยศึกครับคำว่าเชลยศึกนั้นมีนิยามคำจำกัดความว่าเป็นผู้สังกัดในกองทัพ ภาคีคู่พิพาทนะครับ ไทยและกัมพูชาก็ถือว่าเป็นภาคีอนุสัญญาเจนีวาซึ่งมีการบ่งชัดในเรื่องของการปฏิบัติต่อเชลยศึกครับ และอนุสัญญาเจนีวานี้เองก็ได้มีผลบังคับใช้ในประเทศที่มีสงครามหรืออยู่ในสภาวะที่ขัดกันด้วยอาวุธหรืออยู่ใน armed conflict นั่นเองซึ่งทั้งหมดนี้เป็นข้อหรือเป็นเงื่อนไขนะครับที่เราปฏิบัติต่อผู้ที่ถูกควบคุมตัวในฐานะเป็นเชลยศึกครับ การปฏิบัติของฝ่ายไทยต่อเชลยศึกที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีการปฏิบัติโดยมีการเคลื่อนย้ายเชลยศึกทั้งหมดออกจากพื้นที่ที่เสี่ยงทันทีครับอันนี้เราได้ดำเนินการไปแล้วแล้วก็นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่เราได้ดำเนินการก็คือได้จัดให้มีแพทย์ตรวจร่างกายและสุขภาพของเชลยศึกทันทีครับจากนั้นเราก็ได้มีการช่วยเหลือในการจัดหาอาหารน้ำดื่มเสื้อผ้าอย่างเหมาะสมและเพียงพอได้โดยทั้งนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วก็ เราได้มีการ ปล่อยตัวผู้บาดเจ็บไปแล้ว2นายนะครับก็เนื่องจากว่าสภาวะของทั้ง2นายนั้น สุขภาพไม่ดีพอนะครับ ทั้งนี้นะครับเมื่อสภาวะของการขัด กันด้วยอาวุธนะครับก็คือสภาวะของการรบนั้นสิ้นสุดลงเนี่ย หน้าที่ของประเทศที่ควบคุมตัวเชลยศึกต่างๆเหล่านี้ก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการปล่อยตัวกลับประเทศครับซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าสถานะนั้นยังไม่สิ้นสุดลงนะครับ ก็เพราะว่าการแค่หยุดยิงนั้นไม่ถือว่าเป็นการ สิ้นสุดสภาวะการขัดกันด้วยอาวุธครับ การปฏิบัติที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็เรายังควบคุมตัวไว้ทั้งหมด18นายนะครับนอกจากนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยังสำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ Office of High Commissioner for Human Rights นะครับ OHCHR นะครับประท้วงต่อข้อกล่าวหาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชานะครับที่กล่าวหาว่าไทยเรานั้นละเมิดการปฏิบัติต่อผู้ถูกควบคุมตัวหรือเชลยศึกต่างๆเหล่านี้นะครับ นอกจากนี้นะครับเพื่อเป็นการแสดงความโปร่งใส นะครับและก็เผยแพร่ข้อเท็จจริงให้ประชาคมโลกทราบนะครับในสัปดาห์นี้เองฝ่ายไทยก็ได้เชิญผู้แทนจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ International Committee of the Red Cross ICRC นะครับรวมถึงสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ OHCHR นั้นลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวด้วยครับ